บื่อไหมกับอาการรถติด ขับรถทีไรรถเต็มเลนทุกทีไม่รู้ว่าจะขับไปทางไหนหรือเลนไหนดีหลบซ้ายหลบขวาก็ยังชน และวันนี้นะครับผมก็มีทางเลือกใหม่กับ CPAN ขับบนถนนเบื่อแล้วมาขับบนท้องฟ้ากันดีกว่าแวว กับเกม CPAN คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนหรือว่านำพานะครับไปสู่เกมเครื่องบินนะแต่ว่าคุณผู้ชมนะครับบางคนอาจจะตัดสินใจอยู่ว่ารถดีหรือเครื่องบินดีแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรดีนะครับ เอาจริงๆนะครับถ้างบนะครับอยู่ที่ประมาณ 10,000 นะผมแนะนำว่าใช้รถนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ามันสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะ ตัวรถเนี่ยถ้าราคามันไปแตะที่ไฮใหม่นะที่20 บาทเนี่ย ผมบอกเลยครับว่ารถเนี่ยจะมูลมากๆเลยซึ่งราคารถนะครับตอนนี้เนี่ยขายกล่องที่600เหรียญนะครับ เดี๋ยวกดเข้าเกมก่อนเข้าไปดูกัน ก็จะอยู่ที่600เหรียญใช่ไหมครับเราก็สามารถที่จะเปิดกล่องได้ทั้งหมด2กล่องด้วยกันแปลว่า2กล่องเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 1,200 นะครับเหรียญ ส่วนมีค่าอะไรบ้างครับ1ครับค่าทะเบียนครับค่าทะเบียนเนี่ย10เหรียญแปลว่าเราจะเสียทั้งหมด20เหรียญครับ2คันบวกค่าน้ำมันอีกคันละ2นะครับ2 6 18นะครับ18โอเค18ผมตีเลย 1,300 จบ1,300 นี่คือจบเลยนะจบรวมคงค่าน้ำมันอะไรเรียบร้อยละ อันนี้คือเป็นยอดที่จะต้องเสียนะครับคือทั้งหมด 21,000 ในกรณีที่เราซื้อ2กล่องนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องบินล่ะเครื่องบินกล่องจะตกอยู่ที่500 CPEN คือผมยังไม่ได้ซื้อนะคือว่าแอดแมวก็ไม่มีตังค์เหมือนกันนะเมียวโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเรามาดูราคาอ้าวดูละ เอ้ย42แล้วว่าโหวันนั้นมีคนเนี่ยชวนแอดอยู่เนี่ยบอกว่าเฮ้ยแอดแมวมาซิ่งกันไหมอะ ราคาตอนนั้นคือ38บาทเองครับ เดี๋ยวก่อนนะลองคำนวณก่อน500เนี่ยจะตกอยู่ที่ 21,000 โอ้โหราคานี้เท่ากันเลยนะครับเท่ากันเลยแต่นี้อาจจะต้องมีเผื่อค่าน้ำมันเครื่องบินด้วยนะครับ ไม่รู้มีป่ะผมเผื่อไว้แล้วกันอะประมาณนี้ คือผมยังไม่ได้เข้าไปเล่นเลยอะอยากลองเหมือนกันอยากจะกดใจจะขาดแต่ราคา 20,000 นะครับโอ้โห แพงซะเหลือเกินเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไอ้รถเนี่ยแหละเอาไอ้ CC Car เนี่ยไปแลกกับ CC Pen นะ <laughs> คือเอาง่ายๆอ่ะมันเท่ากับ น่าจะเท่ากับซูเปอร์คาร์1คันปะ ใช่เท่ากับซูเปอร์คาร์1คันอ่ะต้องเอาซูเปอร์คาร์1คันเนี่ยไปแลกกับเครื่องบินยังไม่ได้เลยนี่หว่า <laughs> ราคามันมูลแล้วอ่ะโอ้โห เกินแต่ถามว่าความคุ้มค่านะสมมติว่าเครื่องบินเนี่ยวิ่งได้วันละ20เหรียญนะครับตกวันละ860บาท ส่วนรถเนี่ยถ้ามี 2 คันตกอยู่ที่ 40 ถ้าเปิดได้ rare นะครับ supercar rare กับซุปเปอร์คาร์สมมติโชคดีจัดๆเลย น่าจะได้อยู่ที่ประมาณวันละ 60 ครับ อันนี้ผมตีแบบมูลๆเลยนะ 60 นะครับ 60 เราก็จะได้มากกว่าครับ แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องบินเราเปิด1ลำแล้วเราได้ rare เราอาจจะได้ 30 ครับ หรือ 35ผมตีไว้สัก 30เอ้ยผมตีสัก 25 แล้วกัน25ผมตี 30 ถ้า <laughs> เห็นความต่างแล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดอันนี้ได้ 55 เนี่ย ก็เท่ากับลดลง แปลว่าณตอนนี้ครับ ราคาถ้าถามว่าราคามันขึ้นไปถึง4เอ้ยขึ้นไปถึง 20 มูลตามเครื่องบินนะ รถก็จะคุ้มพอๆกับเครื่องบินนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมไหวไหมกับราคาเครื่องบินขนาดนี้นะครับ 21,000 ผมตีเลยว่า 22,000 แล้วกัน ในราคานี้เนี่ย ถ้าเรารู้สึกว่าเราคุ้มเราอยากลองก็จัดเครื่องบิน แล้วไปใส่รถได้เหมือนกัน เพราะอะไรผมมองว่า 2 เกมนี้ครับ เขาจะทำการแพทรวมกันนะครับ นี่เลยเห็นไหมครับ เขาจะมีการรวมกันนะครับ ในโหมดของPan Pen vs Car นะครับ Battle หรือว่าเป็นโหมด Battle การต่อสู้ แล้วก็มี PvP Mode PVC Mode นะครับ แล้วก็มีเป็นโหมดแบบว่าSimulator นะครับ เป็นโหมดจำลองนะครับ PVE โหมดปกติที่เล่นเหมือนคล้ายๆกับ ของรถเนี่ยแหละครับ สำหรับ reward นะครับ ในแต่ละวันจะไม่เท่ากันนะ แล้วแต่นะครับ บางวันอาจจะได้ 27 แต่ผมเฉลี่ยที่ 20 ใช่ไหมบางวันอาจจะได้เยอะกว่านะครับ รวมๆแล้วอาจจะได้ประมาณ 25 30 ก็เป็นได้นะ ส่วนเครื่องบินก็เหมือนกันครับ แต่ว่าดูราคาเห็นไหมครับ มันก็มีราคาที่แตกต่าง อันนี้คืออนาคตของ Market แปลว่าตอนนี้ผมมองว่าเครื่องบินนะครับ ยังเปิดกล่องลุ้นเนี่ยยังคุ้มนะครับ ส่วนตัวผมเองอ่ะก็อยากจะเปิดกล่องนะครับ มันมีเติมน้ำมันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ refill มีเติมน้ำมันเหมือนกัน 2 เหรียญ ผมก็เลยกะว่าประมาณ 520 แล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ เพราะว่ามันน่าจะ 18 เดี๋ยวผมกำลังเล็งอยู่นะครับ เครื่องบินเนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะเข้าอยู่นะครับ เครื่องบินเอาสักลำประดับบารมีนะครับ <laughs> ของมันต้องมี เดี๋ยวโดนขิงอีก เดี๋ยวผมเปิด ID แรกนี่ต้องได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะขิงเลยครับ ขิงในกลุ่มเนี่ย ปั๊บ มาเลยครับ หรือว่าใครจะมาลุ้นก่อนก็ได้นะ กดสักแบบ 500อย่างเงี้ย ปั๊บ อาจจะได้ 4 คันก็ได้นะ <laughs> และระยะคืนทุนนะครับ อยู่ที่กี่วัน อยู่ที่ว่ารถที่เราได้นะครับ คุณภาพผมตีเลยนะครับ 30-45 วันประมาณนี้ ส่วน CPAN เนี่ยอยู่ที่ 30 วันนะครับ จะคืนทุนเร็วกว่าด้วยราคาที่ไม่ลงนะ ถ้าราคายืนพื้นที่ 40 หรือ 39 เนี่ย ก็ยังพอได้อยู่ แต่ถ้ามันลงไปถึง 30 เนี่ย เริ่มไม่คุ้มละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับลองดูว่าเปรียบเทียบดูนะแล้วก็ใจอยากลงแบบไหนนะครับก็ แล้วแต่ใจเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็เปรียบเทียบประมาณนี้นะครับสำหรับการ staking นะครับเดี๋ยวเขาจะมีเพิ่มพูในอนาคตนะน่าจะประมาณเดือนหน้านี่แหละและในส่วนของตัวรถนะครับก็มีการ staking ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมถอนหมดแล้วครับถอนกินนะครับเนื่องจากว่าแอดแมวนี่แห้งแล้วครับกรอบเลยกรอบเลยจริงๆนะก็ลงบอมไป3จอแล้วครับก็เรียกว่าSL ของมันต้องมีอ่ะมันไม่มีสักทีอ่ะโดนคนขิงอ่ะเฮ้ยโดนคนขิงอ่ะ โอเคครับก็โดนลูกเพจนี่แหละขิง <laughs> ขิงอยู่นั่นน่ะขิงจนมืออยู่ไม่สุขต้องแบบทับมือไว้ก่อนเนี่ยจากตอนแรกนะผมบอกว่าผมจะลงแค่10,000เดียวใช่ไหมบอม ลงไปลงมา 30,000 40,000 แล้วนะ <laughs> เปิดจนกว่าจะได้อะไรอย่างงี้ มันต้องมาดูราคาก็มูลนะผมไม่ได้ซื้อเพิ่มนะผมซื้อตอนราคาล่างๆเลยนะครับประมาณ30กว่าบาทแล้วก็อีกราคาหนึ่งคือประมาณ40กว่าบาทนะครับแล้วก็ ไอ้ล่าสุดก็คือประมาณ50บาท แต่ตอนนี้คือกำไรไปแล้วไงตอนนี้ผมปั่นมาได้30กว่าเหรียญแล้วครับ35เหรียญโอ้แม่เจ้าถ้าผมปั่นได้สัก300เหรียญ300เหรียญนะครับ ผมก็จะมาเปิดให้หมด <laughs> ของมันต้องมี SL ต้องมาโอ้โหเป็นไงครับคอนเซปต์ของมันต้องมี SL ต้องมาของมันต้องมี <laughs> ท่องไว้ของมันต้องมีก็ประมาณนี้ครับสำหรับ2เกมนี้ส่วนตัวนะครับแอดเองก็อยากจะมาลงเกมนี้นะครับ ซีเพนของมันต้องเม <laughs> ส่วน12ราศีก็รอเดือนหน้านะครับประมาณวันที่6นะสิ้นสุดเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาประกาศให้ทราบภายในกลุ่มนะครับติดตามในกลุ่มได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ในกลุ่มกันด้วยนะครับ ในช่อง YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับก็ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกมใหม่ๆที่แอดจะมาแนะนำเผาเงินให้หมดและรวยไปด้วยกันนะครับเป็นสุลต่านด้วยกันโอเคไหม คลิปนี้ไม่ได้มาชักชวนนะครับ <laughs> ไม่ได้ชักชวนนะครับอยู่ที่คุณผู้ชมนะครับตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะครับสำหรับ การที่เราเนี่ยจะลงเกมใดเกมหนึ่งนะครับต้องถามใจก่อนว่าเราพร้อมไหมนะครับทุกเกมมันมีความเสี่ยงว่าไม่ว่าจะเกมที่ดูมั่นคงหรือไม่มั่นคงนะทุกเกมมันเสี่ยงหมดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับคืนทุนยังไงนะครับผมคำนวณคร่าวๆนะครับ1คันนะครับ35วัน1คันนะ ได้700เห็นไหมครับคืนทุนแล้วแปลว่า35วันคืนทุนนะครับ เครื่องบิน20เหมือนกัน30วัน คืนทุนครับเพราะว่ากล่องละ500เห็นไหมครับถ้าเครื่องบินณตอนนี้ผมว่าซื้อกล่องละ500ยังคุ้มอยู่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเครื่องบินมันยังไม่จำกัดไงเนี่ยมันยังไม่มีจำกัดว่าได้คนละกล่องกล่องเท่าไหร่มันต้องการปั๊มให้เครื่องบินนะครับ เขาต้องการปั๊มให้มันเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้เครื่องบินยังไม่เยอะมากแต่รถเนี่ยมีจำนวนเยอะนะครับรถเนี่ยมีประมาณนี่ครับ แสนกว่านะครับส่วนเครื่องบินเนี่ยก็ 20,000 ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ยังไม่เยอะมากนะผู้เล่นเยอะกว่านะครับถ้าสังเกตดีๆผู้เล่นเยอะกว่า เยอะกว่าเยอะเลย <laughs> แล้วเครื่องบินมันไปอยู่ไหนหมดวะ <laughs> หรือว่า staking กันไว้เฮ้ยหรือรอทุบกันเนี่ยเอ้ยน่ากลัว <laughs> คือถ้าเกิดว่าคนที่ได้ IDO จะทุบก็ทุบเลยนะครับ ขอราคาต่ำๆนิดนึงผมก็ได้เข้านะครับกรุณาด้วยนะครับผมโอเคครับเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย อย่าลืมมาเช็คราคาก่อนเข้านะครับราคาของรถเนี่ย จะเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับถ้า sideway นะอยู่ที่ 15-16 บาทเราลองดูราคาช่วงนี้ได้นะครับผม หรือต่ำสุด14 บาทนะ